รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
弱音なんて聞きたくない。泣き言なんて受け入れない。しのごの言う暇があるなら、じゃあじゃじゃじゃやってみよう。
すごいジャパン。
เจ ที บี เพื่อประสบการณ์ในการเดินทางที่ดีกว่า
どうもこんばんは。สวัสดีตอนเย็นๆค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุโก้ยเจแปน รายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุ่นในแบบที่คุณต้องร้องว่าสุโกย
โอ้สวยมากครับ
ถ้าพูดถึงจังหวัดฮอกไกโดในช่วงฤดูร้อนของญี่ปุ่น หลายๆคนก็คงนึกถึงสีสันของทุ่งดอกไม้หลากหลายชนิดที่เบ่งบานเต็มท้องทุ่งนะคะ แข่งกันออกมาอวดความงามสู่สายตานักท่องเที่ยว โดยเฉพาะทุ่งดอกลาเวนเดอร์ ที่พร้อมให้เราได้ไปเยือนในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม ที่ถือว่าเป็นเวลาที่ดีที่สุดของการมาเที่ยวเมือง Furano จังหวัดฮอกไกโดค่ะ และในฤดูร้อนฟาร์มดอกไม้ที่นี่นะคะ จะเตรียมพรมดอกไม้หลากสีหลายชนิดนะคะ ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว แต่วันนี้นะคะฮิโรซังจะพาเราไปเที่ยว Furano ในอีกมุมหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมาก แต่ระหว่างทางนะคะก่อนที่เราจะไปเที่ยวที่เมือง Furano นะคะอากิอยากจะแนะนำเมืองน่ารักน่ารักอย่างบิเอะที่อยู่ใกล้ๆกันก่อนนะคะ ซึ่งเมืองบิเอะนะคะหรือว่า Small Town of the Most Beautiful Hills นะคะเป็นเมืองเล็กที่ตั้งอยู่เนินเขาโทกาจิดาเกะนะคะอำเภอคามิคาวะความเล็กที่แสนน่ารักของเมืองนี้นะคะอยู่ที่ภาพวิวทิวทัศน์แบบพาโนรามาและมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามอย่าง Blue pond นะคะซึ่งเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญหลังการสร้างเขื่อนนะคะเพื่อป้องกันการเกิดโคลนถล่มจากภูเขาไฟบริเวณใกล้เคียงน้ำส่วนที่ถูกกันออกจากเขื่อนกักเก็บนะคะจะรวมกันจนเกิดเป็น Blue pond ซึ่งความสวยงามของ Blue pond นะคะก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลาของวันและมุมที่เรามองค่ะช่างเป็นสถานที่ที่น่ามหัศจรรย์มากๆเลยนะคะและก่อนจะไปถึงเมือง Furano นะคะฮิโรซังของเรานะคะก็ไม่ลืมเอาใจคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะก็จะเป็นอะไรอีกล่ะคะถ้าเกิดไม่ใช่ของกินเดี๋ยวเราตามฮิโรซังไปกันนะคะว่าวันนี้จะแนะนำอะไร
สวัสดีครับฮิโร่ครับตอนนี้นะครับผมอยู่เมือง biei นะครับตรงกลางที่นี่นะครับแล้วก็ผมวันนี้จะ อธิบาย แนะนำพิเศษ โอท็อปของที่นี่นะครับ อย่าตกใจนะครับสุดโกยจริงๆเดี๋ยวเข้าไปครับ ชื่อว่าโอกาโนคุระ biei โอกาโนคุระครับเข้าไปครับ เฮ้ยตึกสวยจัง มันโกดันเนาะเข้าไปครับ เข้ามาแล้วครับ ที่นี่คืออธิบายง่ายๆก็คือร้าน ขายของฝากนะครับ ก็คุณผู้ชมก็ทราบดีนะครับประเทศญี่ปุ่นเนี้ยมันเรียกได้ว่า ประเทศแห่งของฝากที่ไหนที่ไหนก็มีของฝากน่ารักเล็กๆน้อยๆทุกจังหวัดใช่ไหมครับทีนี้ก็เหมือนกันสำหรับขายของโอท็อปของจังหวัดหรือว่าหมู่บ้านที่นี่นะครับอันนี้สุดยอดจริงๆที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเมื่อกี้เห็นบ่อน้ำสีฟ้าใช่ไหมฮะนี่แน่นอนครับคนญี่ปุ่นช่างคิด คิดมา ลูกอม บ่อน้ำสีฟ้า <laughs> ก็เนาะ ก็สีฟ้านะลูกอมสีมาสีฟ้าธรรมดาเนาะ อันนี้ก็ยังธรรมดานะครับผมนะ อ๋อทีนี้ก็มีอะไรเนี่ย เจลลี่ เจลลี่บ่อน้ำสีฟ้านะครับรสชาติไซเดอร์ครับก็ชอบแบบนี้นะ <laughs> แล้วก็ มีขนมเล็กๆน้อยๆอีกอันหนึ่ง ที่ ผมจะแนะนำก็คือ บี เอ ไซเดอร์ แน่นอนครับสีฟ้า และข้ออีกอันหนึ่ง พุดดิ้งแน่นอนครับ สีฟ้านะฮะ นี่ครับถ้ามาหมู่บ้านนี้ก็อย่าลืมชิม ขนมสีฟ้า อาโออิอิเกะพุดดิ้งแล้วก็อาโออิอิเกะไซเดอร์ครับ
สารพัดของฝากแล้วก็ขนมจากบ่อน้ำสีฟ้าเนี่ยแหมช่างน่ารักมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งจังเลยนะคะแต่ละอย่างนะคะทำออกมาได้สีสันสวยงามเหมือนกับ Blue pond มากๆเลยค่ะได้ของฝากจากเมือง biei แล้วนะคะเราไปพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้านะคะไปเที่ยวกันต่อที่เมือง Furano กันค่ะห้ามพลาดนะคะ
すごいジャパン。すごいジャパン。 เจ ที บี เพื่อประสบการณ์ในการเดินทางที่ดีกว่า
富良野ครับ ขอทางเข้าก่อนครับคิวเข้าแล้วร้านนี้นะครับมีชื่อเสียงนะครับเข้าไปเลยครับ
อะไรกันคะฮิโรซังระยะทางจากเมืองบิเอะถึง Furano แค่ห้าสิบกว่ากิโลเมตรมาถึงปุ๊บเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็หิวเลยนะคะว่าแต่คุณผู้ชมก็หิวเหมือนกันใช่ไหมล่ะคะไปค่ะตามฮิโรซังไปดูกันค่ะว่าจะพาเราไปกินอะไร
おすすめがあるということなんですけども。
はい、こちらのご当地グルメの富良野オムカレーがあります。
はい。オムカレー。
はい。
じゃあ、一つ。
はい、ありがとうございます。
オムカレーครับที่นี่お願いします。
หนึ่งนาทีผ่านไป หนึ่งนาทีสิบ สิบห้า นาที ยี่สิบ
はい、お待たせしました。はい、どうぞ。はい。
ありがとうございます。はい、失礼します。早い。สามนาทีครับเสร็จแล้วฮะเท่ากับอุลตร้าแมนอยู่ที่นี่ได้เนี่ยสามนาทีเนี่ยこれが噂のオムカレー。
はい、そうです。
はい、いただきます。
熱々の鉄板なので気をつけて。
えっとご飯を炒めて、えー、これは
そうですね。ですね。
デミカレー、デミカレーと
えー、デミグラスソースとカレー絞って。はい。
で卵をパッと乗せて、でこれ豚ですよね。
そうですね。はい。えー、トントロ豚のほほ肉ですね。
豚のほほ肉。
トントロですね。
はい。
はい。
じゃあいただきます。
はい、どうぞ。
มีนม Furano ด้วยครับ ทำไมผมต้องรีบขนาดนี้มันดูเขาติดเลยนะ ช้าๆนะฮะใจเย็นผมมาจากประเทศไทยนะครับ ขอรับประทานก่อน Welcome to Furano ร้อนร้อน ร้อน
ใจเย็นนะคะฮิโรซัง ค่อยๆทานไม่ต้องรีบค่ะ
อืม อร่อยนะ อร่อยครับ แล้วก็มี หมูนะครับ ที่ Furano หมูมีชื่อเสียงนะครับขึ้นชื่อ อันนี้ก็เนื้อตอนนี้เข้มฮะ เข้มเข้ม เข้มฮะเนื้อเข้มฮะ อ่ะ เนื้อแก้มของหมูนะครับนะครับขอโทษที่อากิจังเนี่ยพูดผิดบ่อยนะ ตื่นเต้นแน่ตื่นเต้นแน่เนี่ย
แหมตื่นเต้นหรือว่าหิวกันแน่คะฮิโรซัง พูดผิดพูดถูกเลยนะคะเนี่ย
อืม นิ่มดีครับนิ่มอร่อย อันไหนน่ารักกว่ากัน พอแล้วครับเปิดนะ อันนี้ก็ Furano นี้ครับมีฟาร์มเยอะนะครับ ก็เลยมีเนื้อ Furano ก็อร่อยนะครับแล้วก็เนื้อนม Furano ก็อร่อยครับลองดูครับ เอาอีก อ๋อขมดีนะฮะอร่อยครับอร่อย ที่นี่นมอร่อยใช่ไหมครับแล้วก็แน่นอน ชีสก็อร่อยครับ
ร้านเทปปันโอโกโนมิยากิมาซายะนะคะ ถือเป็นร้านที่มีชื่อเสียงของ Furano ค่ะ คุณมาซายะนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของนะคะ จะลงมือปรุงอาหารเองทุกจาน แล้วก็ friendly มากๆด้วยล่ะค่ะ เพราะระหว่างทำอาหารไปนะคะ ก็จะชอบพูดคุยกับลูกค้าไปด้วยค่ะ ลูกค้าเองก็เพลินนะคะ กับลีลาการทำอาหารที่คล่องแคล่วรวดเร็วของเขานะคะ ซึ่งอาหารที่ขึ้นชื่อของทางร้านนี้นะคะ ก็คือโอโคโนมิยากินะคะ หรือว่าพิซซ่าญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ รวมทั้งนะคะข้าวห่อไข่ราดแกงกะหรี่หรือโอมุคาเรนะคะ ที่ฮิโรซังสั่งทานนี่แหละค่ะ ที่ใครมา Furano นะคะ ก็ต้องแวะมากินกันทั้งนั้นค่ะ
แล้วก็ผมขอแนะนำนะครับร้านนี้จุดเด่นนะฮะไม่ใช่แค่อร่อยอย่างเดียวนะฮะวิธีการทำอาหารนะครับ พร้อมกันเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดคนนี่ สำหรับสามรายเจ็ดคนนี่ทำได้ที่เดียวครับแป๊บเดียวเลยครับดูกันนะ ทำเจ็ดอันนะฮะทำอาหารเจ็ดอันทั้งหมดประมาณห้าหกนาทีนะเสร็จแล้ว ญี่ปุ่นทำงานเร็วเนาะ
ด้วยความอร่อยและก็บริการที่ดีนะคะ ร้านนี้จึงมีรีวิวจากลูกค้าเป็นจำนวนมากในเว็บไซต์ชื่อดัง จนได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งใน สี่สิบเจ็ด ร้านอาหารของ Furano และได้ประกาศนียบัตรชนะเลิศการบริการยอดเยี่ยมประจำปี สองพันสิบสี่ อีกด้วยล่ะค่ะ แหมสุโก้ยจริงๆค่ะ แล้วช่วงหน้าไปดูกันค่ะว่า kaleidoscope นะคะ หน้าตาเป็นยังไง พักสักครู่ค่ะ
โอ้สวยมากครับ
すごいジャパン。すごいジャパン。
เด็กไปหน่อยครับอันนี้ครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ โรงเรียนประถมนะครับแต่ตัวนี้นะครับ เมื่อก่อนโรงเรียนประถมแต่ตัวนี้เขาเอาไว้ แบบสุโกยครับก็คือ สมัยก่อนเป็นสนามกีฬาที่เด็กๆนะครับโรงเรียนประถมนะฮะเด็กๆเล่นกัน นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ ข้างในนี้ลองเข้าไปดูครับ
จากโรงเรียนนะคะ เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ได้อย่างไร <laughs> เราตามเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ
คือตอนนี้ก็ ยังสภาพเหมือนเดิมนะฮะสมัย เขาบอกว่าประมาณร้อยปีแล้วฮะโรงเรียนประถมนะฮะแต่เขามีคนหนึ่งเจ้าคนนะฮะ ซื้อไว้ที่นี่แล้วก็เอาไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ kaleidoscope ในนี้นี่เองครับ ยังไงเข้าไปข้างในดู วันนี้ อาจจะคุณผู้ชมนะครับสงสัยว่า kaleidoscope หรือว่ามังเกเกียวเป็นยังไงใช่ไหมครับถ้ามองจากข้างนอกนะประมาณนี้เป็นท่อท่อเฉยๆแบบนี้ แต่ถ้าเรามองจากตัวนี้นะ โอ้สวยมากครับ อืมอันนี้เล็กมองไม่เห็นนะเดี๋ยวดู อันใหญ่แล้วกัน ถ้าอย่างนั้นคุณอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ผมเดี๋ยวผมให้เห็นชัดๆนะครับ สาม อันนี้สองนะสาม สอง หนึ่งครับเข้าไปนะครับ すごいすごいジャパンすごいジャパン ประมาณนี้ครับเห็นแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็ อย่างที่เห็นนะครับมีหลายแบบใช่ไหมฮะแล้วก็ผมห้องพิเศษนะครับอันนี้すごいมากเดี๋ยวเข้าไปครับ อันนี้ห้อง อาจารย์เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะห้อง ยิมนาสติก ฝั่งนี้ก็จะห้องทานข้าวแล้วก็ฝั่งนี้ห้องสมุดนะครับเข้าไปครับ คือละครเงานี่นะครับเป็น วัฒนธรรมอย่างหนึ่งของญี่ปุ่นด้วยนะครับเหมือนประเทศไทยก็มีวัฒนธรรมละครเงาใช่ไหมครับเรียกว่าหนังตะลุงนะฮะ ก็ญี่ปุ่นก็มีแบบนี้แล้วก็มีสีแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ระบบที่ที่เห็นไหมครับตัวนี้ ครับเห็นไหมครับคือเขาเอามาใช้ ระบบมังเกเกียวหรือว่า kaleidoscope นะครับเอามาใส่ที่นี่เลยนะครับ แล้วก็มีสีมีมีขยับมีลายขยับนะฮะสวยมากเลยครับ
kaleidoscope นะคะหรือว่ามังเกเคียวนะคะคือกล้องรูปร่างทรงกระบอกด้านในประกอบด้วยกระจกเงาหลายแผ่นนะคะหันหน้าเข้าหากันปลายด้านหนึ่งนะคะจะเจาะช่องไว้สำหรับมองปลายอีกด้านหนึ่งนะคะจะมีช่องสำหรับให้แสงเข้านะคะด้านในบรรจุด้วยวัตถุต่างๆเช่นลูกปัดกรวดกระดาษนะคะหรือว่าเศษแก้วหลายสีเอาไว้นะคะเมื่อนำกล้องส่องไปที่แหล่งกำเนิดแสงนะคะแสงจะผ่านวัตถุที่ใส่ไว้นะคะแล้วก็สะท้อนกระจกเงาด้านในเกิดเป็นลวดลายที่สวยงามโดยลวดลายนะคะจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเมื่อเขย่ากล้องค่ะ
นี่มีห้องจิมนาสติกที่นี่นะครับแต่ว่า คนที่เข้าไปจิมนาสติก แวะไปห้องน้ำนิดนึงนะอันนี้เกี่ยวกับห้องน้ำนะฮะ คุณเข้ามาได้ครับ โอเค ห้องน้ำนี้นะฮะเป็นพิเศษอยู่สุโก้ยห้องน้ำนะฮะ อย่าทดใช้นะครับ สาม สอง สอง หนึ่งปึ๊บ คืออันนี้ห้องน้ำไม่ได้ธรรมดานะฮะอันนี้ก็มี kaleidoscope ในตัวนี้เลยนะฮะ โอ้ <laughs> โอตาคุนะเนี่ยสวยมากเหมือนกับล้างห้องน้ำอยู่ครับข้างในนี้ ขอคำเตือนนิดนึงนะครับ ห้ามทำที่ห้องน้ำธรรมดานะครับแบบนี้แบบนี้นะครับ เพราะว่า สกปรกเหม็นด้วยนะ นี่ก็ข้างในก็ห้องน้ำธรรมดานะโอเคไม่เล่นแล้วแล้วไป จิมนาสติกนะครับ อันนี้ก็ห้องสวยงามอีกแบบหนึ่งนะฮะเข้าไปครับ Furano นะครับมีชื่อเสียงขึ้นชื่อเรื่องไวน์นะครับก็เลยอันนี้เขาใช้ อันนี้ใส่ไวน์แล้วก็ ลองดู ก็เป็น ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็มีศิลปะอีกแบบนึงนะครับคือ landscape ของ Furano นะครับเชิญครับ วิว Furano ครับสวยมาก เนี่ยอะไรๆก็เป็น มังเกเคียวนะฮะ
พิพิธภัณฑ์ของ kaleidoscope แห่งนี้นะคะ อยู่ใกล้กับจุดที่มีทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ ที่นี่จึงคึกคักมากมายนะคะ ในช่วงฤดูร้อนแบบนี้ โดยหลังจากที่คุณมิซุอินะคะ ซื้อโรงเรียนเก่าแห่งนี้ เขายังคงสภาพเดิมๆของตัวอาคาร และก็ห้องแต่ละห้องไว้เหมือนครั้งอดีตนะคะ เพียงแค่นำพื้นที่เหล่านั้นนะคะ มาปรับเปลี่ยนให้เป็นพื้นที่แสดงนิทรรศการค่ะ เพื่อให้ผู้เข้าชมทั้งเด็กและผู้ใหญ่มีความรู้สึกที่คุ้นเคย และก็คิดถึงเมื่อพวกเขาเข้าไปในตัวอาคารไม้นี้ และที่นี่มี kaleidoscope หลากหลายชนิดนะคะ รอให้เราได้เข้าไปศึกษาดูค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับพิพิธภัณฑ์ มังเกเคียวหรือว่า kaleidoscope ที่นี่นะครับความรู้สึกผมว่าอืมที่นี่ดีมากเลยครับเพราะว่ารักษาไว้ ทั้งตึกเก่านะฮะอารมณ์เหมือนอยู่ในการ์ตูนญี่ปุ่นใช่ไหมครับแล้วก็ ทั้งวัฒนธรรมและตึกเขารักษาไว้นะครับผมชอบตัวนี้แล้วก็อืม สวยสวยครับเข้ากับบรรยากาศเมือง Furano เลยครับ ชอบ สดชื่นนะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณผู้ชมคงจะอิ่มเอมกับบรรยากาศสวยๆ ในเมืองชนบทน่ารักน่ารักของจังหวัดฮอกไกโดกันไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะคะซึ่งทั้งบิเอะและ Furano นะคะ จัดว่ามีทิวทัศน์ที่งดงามนะคะ ดั่งภาพวาดติดอันดับโลก ที่การันตีได้จากการเป็นฉากโฆษณาของหลายๆ สินค้าในญี่ปุ่น รวมทั้ง Kaleidoscope Museum สถานที่ท่องเที่ยวที่เก็บรักษาความทรงจำดีๆของ Furano ไว้ให้เป็นสมบัติของคนในชาติ รวมทั้งเป็นแหล่งความรู้และสร้างแรงบันดาลใจที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ
ผมเดินเข้าไปในอาคารไม้เก่าๆได้เจอของเล่นมากมาย แต่ สิ่งที่สำคัญกว่าคือ ผมได้เจอกับตัวเองในวัยเด็ก อีกครั้ง ฮิโร่
ในสัปดาห์หน้านะคะ ใครที่ชื่นชอบลีลาการชิมอาหารของฮิโรซังห้ามพลาดเลยแหละค่ะ เพราะว่าฮิโรซังจะพาคุณไปตระเวนกินกินและกินกับอาหารขึ้นชื่อของ Furano กันค่ะ เตรียมกระเพาะอาหารของคุณไว้รอได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนค่ะ กินข้าวเย็นให้อร่อย แล้วมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะそれではまた会いましょう。